สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนครับถึงวันนี้รายการเรามาอยู่
แล้วหาเสียง
อยู่ที่ยะลาครับ
ยะลา นะครับวันนี้เราลงตายนะครับลงตายมา
ช่วงช่วงยังช่วงด้วย
ซื้อลองกอง
ช่วง
นะครับ โดยมีพ่อขานะครับ
พวกใกล้ไอติม
ใกล้ตีมกัน
โฟกัสใหญ่
ซื้อลองกองกันถึงกับ
เออ
เต้
ส่งแกดกัน
มันก็ใหญ่ ใหญ่กัน
นะครับ
คือสามห้าเนี่ยสามห้าในตัวเดียวกันเลย
ทำห่านถึง
เออ
สามารถ
เป็นคนยัน
เออ
คนยันทำห่าน นะครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี่นะครับน่าโย
ไม่
แต่ว่าไม่มีคนโย
ไม่
นะครับยัง
ไม่มีแย่ที่น่าน่าอยู่กันหมดเลย
ไหนอยู่
นะครับผมซึ่งเพื่อน
เพื่อน
แล่ครับทาบนกับเพื่อนทาบน นั่นแหละคนยันครับ ทำได้เพ่พี่น้องซึ่งรักไก่รักอะไรทำได้เพ่
วันนี้เรา
นะครับ
เราดารามาเลยครับขึ้นขึ้นลงโค้งเลย
ดาราหน้าตาดี
ตาบนตาบนโล
ขยัน นะครับ ยังมาเด็กอะไรมาเพื่อน ยังอะไรมา เห็นว่าไม่ที่นะครับ
มีแต่เมีย
ยังแต่เมีย
ไม่ที่คนเดียวนะแต่ว่ายังหลายคนนะ
หลายคนนะครับไม่ผือโบราณโบชาในพื้นที่
อ่าหลายคน อ่า
ซึ่งดาวาลองกล้องนะครับ ไหนไหน
ยังไม่ได้สักลูกเลย